คนที่คนที่จะคิดว่าเขามีแฟนหรือใคร
ใครก็แต่ว่าไม่ได้คิด เธอนั่นแหละที่คิดมากไป
เอาไหม เจอตัวตึง เจอตัวตึงวัยรุ่นเขาไผ่
เอา เอาแล้วบอกอยู่ไอ้ไอ้อะไรนะภูหลวง
หนาวไหมนะ เอาละครับผมตอนนี้เราก็เดินทางกันต่อกันเลยนะครับผมหลังจากที่เรานะครับพาแวะชมวิวสวยๆนะครับผมของวัดถ้ำผาจอกกันแล้วนะครับอ่าเราก็จะเดินทางต่อไปที่เชียงคานกันเลยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยยังไม่ได้จองลานกางเต็นท์กันเลยนะครับผมเรายังไม่มีที่นอนสำหรับคืนนี้เลยนะครับผมเราต้องไปขี่วนหา walk in ลานกางเต็นท์กันนะครับผมโอเค ไปกันเลยครับ การที่พวกเราไม่ได้จองลานกางเต็นท์หรือว่าที่พักเลยในหน้าเทศกาลแบบนี้นะครับเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆเลยนะครับผมสำหรับนักเดินทางมือใหม่อย่างพวกเรานะครับผมก็ไปลุ้นกันเอานะครับว่าคืนเนี้ยเราจะได้ที่นอนกันไหมนะครับผมอ่าแต่ก่อนอื่นนะครับขอแวะเติมน้ำมันกันก่อนนะครับผม อ่าน้ำมันก็จะล่วงเลยเข้ามาถึงถังที่ห้ากันแล้วนะครับผมอ่าในการเดินทางวันที่สามนะครับ เติมน้ำมันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมน้ำมันถังที่ห้าของเรานะครับผมก็กินไปสามร้อยสี่สิบบาทนะครับผมราคาน้ำมันอยู่ที่ สามสิบหกจุดแปดสี่ สตางค์นะครับผมโอ้แพงเอาเรื่องเลยนะครับน้ำมันแถวบ้านเรานะแถวภาคอีสานนะครับผมโอเคครับไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับผมเดินทางกันต่อเลยครับ ก็หลังจากที่เราขี่กันมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วนะครับผม ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงกันที่ถนนคนเดินเชียงคานแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงแล้วนะครับ นี่ก็ชี้โบยชี้ป้ายไปนะครับ เห็นป้ายไฟเขานึกว่า เอ๊ะ เขามีงานหรือเปล่านะครับ จริงๆแล้วเขาก็เป็นงานนั่นแหละครับ แต่เป็นงานเทศกาลปีใหม่นะครับผม เอ้ย เราก็คิดว่า เอ้ย เขาจัดงานอะไรกันวะ ก็มาถึงแล้วก็ไม่รู้จะไปไหนนะครับผมก็ขี่เข้ามาในถนนคนเดินแบบงงๆนะครับผม ก็เห็นรถชาวบ้านเขาขี่มา เอ๊ะ มันก็น่าจะขี่ผ่านได้นะครับผม ก็หลังจากที่ไม่รู้จะไปที่ไหนกันนะครับ ก็ขี่วนไปวนมา แกก็นึกขึ้นได้ว่า เอ๊ะ เราอยู่แม่น้ำโขงนี่หว่า เราก็เลยมาจอดชมแม่น้ำโขงกันก่อน สักนิดสักหน่อยนะครับผม ก่อนที่จะไปวนหาลานกางเต็นท์กันนะครับ ดูจากสีหน้าแม่บ้านแล้วเนี่ยน่าจะเมื่อยพอสมควรนะครับผม เพราะว่าเดินทางล่วงเลยเข้ามาถึงวันที่สามกันแล้วนะครับ โอเคเราก็คุยกันว่าเราจะพักตูดกันแป๊บหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปหาลานกางเต็นท์กันนะครับ หลังจากพักกันแล้วนะครับ ผมก็ลอง search หาใน Google ดูนะครับ ผมก็เจอลานกางเต็นท์ที่ห่างออกมาจากถนนคนเดินประมาณ สามกิโลเมตรนะครับผม อ่า เป็นไร่อุ่นไอโขงนะครับผม ผมก็จะลองขี่เข้าไปดูนะครับ ดูจากลานจอดรถแล้วเนี่ย โอ้โห คนน่าจะเยอะมากเลยนะครับผม อ่ะ ไหนๆก็มาถึงแล้วนะครับ ผมจะลองขี่เข้าไปดูข้างในกันนะครับ ว่ามันยังพอเหลือให้เรากางเต็นท์ได้หรือเปล่านะครับผม พอขี่เข้ามาสังเกตตรงซ้ายมือเจอ cb ห้าร้อย เอ็กซ์ หนึ่งคันนะครับผม เฮ้ย มีเพื่อนว่ะ เจอเพื่อนเว้ยเฮ้ย แต่ว่าไม่มีที่กางเต็นท์เลยนะครับผม เต็นท์มันถี่กันมาก แล้วมันติดติดกันเลยนะครับผม เราตกลงกันว่าเราจะไปหาดูที่อื่นต่อนะครับผม ก็ขี่มาเรื่อยๆนะครับผม ก็มาเจอตรงนี้นะครับผม โอ้ย ประตูมันสวยดีว่ะ มันน่าจะสวยดี เราก็ขี่เข้าไปดูกันเลยนะครับผม อ่า พอขี่เข้ามาแล้วนะครับ มันไม่ใช่ลานกางเต็นท์นะครับผม มันเป็นรีสอร์ทนะครับ มันเป็นพูลวิลล่านะครับผม จังหวะนี้ต้องเลี้ยวกลับให้ไวนะครับผม หลังจากเราขี่วนหากันได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็ได้ที่กางเต็นท์กันแล้วนะครับผม เป็นสถานีเรือเชียงคานนะครับผม เป็นพื้นที่ของพี่ๆทหารเขานะครับผม เป็นสถานที่ข้าราชการนะครับ ซึ่งเขาทำไว้รองรับนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะเลยนะครับ สำหรับค่ากางเต็นท์ที่นี่ก็ถูกมากเลยนะครับผม คนละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับ ก็คือลานกางเต็นท์ที่นี่นะครับ ก็จะอยู่ติดแม่น้ำโขงนะครับ ก็จะเห็นวิวแม่น้ำโขงแบบเต็มๆนะครับผม จะมองเห็นฝั่งสปป.ลาวด้วยนะครับ ตอนนี้เรา กำลังจะเดินไปที่ถนนคนเดินนะครับ จากจุดที่เรากางเต็นท์ก็ ประมาณกิโลหนึ่งครับผมเดินริมโขงไปอย่างนี้เลยนะครับ สถานีตำรวจกางได้นะครับ กางได้ถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวล้นเนี่ย ก็สามารถมากางได้นะ ตรงเนี้ยคือกางน่าจะกางฟรีนะครับ กางเต็นท์ฟรีตรงนี้สถานที่นี้ติดริมโขงเลยนะครับ คือตลอดแนวนี่จะมีคนกางเต็นท์ตลอดเลยนะ ติดถนน ที่ ริมแม่น้ำโขงเลย จะมีคนกางเต็นท์ไปสุดแนวนู่นเลย แล้วก็ข้างในนู่นน่ะสถานีตำรวจที่เป็นสนามฟุตบอล คนก็กางเต็มเลยนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์เพียบเลย ถ่ายรูปไหม ดูครับผม เนี่ย ติดริมอย่างนี้ ก็ยังมีคนเข้าไปกางกันนะ เนี่ยคือแน่นมากนักท่องเที่ยวแน่นแน่นจริงอะ เต็มไปหมดเลย
นี่ยังมากันเรื่อยๆอยู่นะ
นี่ยังมี มีมาอีกนะเรื่อยๆดูครับ เนี่ยตามแนวอย่างนี้เลยกางกัน นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ
ตัวนะครับบินมาจากสปปลาวเรียบฝั่งโขงมาแล้วนะครับเรียบฝั่งโขงมาแล้ว วันนี้อาจจะมาข้ามมาไม่ได้ ก็จะได้เห็น
คนเยอะจริงครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะเดินไปเรื่อยๆนะแล้วก็ เจออะไรน่ากินเดี๋ยวเราจะรีวิวให้ดูนะ
อยากได้แบบ
ม่วงเบาเอาเนี่ยเอ้ยนี่ ลายแตกเลยค่ะ
เอาแบบนี้เหรอชุดเท่าไหร่ แล้วแบบโน้นล่ะคะ อันนี้ เปรี้ยวค่ะ เปรี้ยว อย่างร้อยค่ะ เปรี้ยวเหรอ
โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย
ระวังกระโปรงกระเป๋านะ
กระเป๋าไม่มีตังค์ฮะเอาไปเลย
แตว
ขอซื้อเขาตวงได้ไหม ตัวหนึ่งเขาขายไหม
สิบบาททุกไม้เลยจ้าหวานหวานนะจ้าลูกชิ้นจ้า
ไปเดินไปก่อนไป เอาไม้หนึ่ง
อันนี้ไม้เท่าไหร่
เอาตอนนี้ด้วย
อันไหนเตาเลยนะคะ
ใช่ เอาไม้สิบบาทอีกสักไม้อะกุ้งน้อยก็ได้
ไม้จิ๋ว ข้าวเหนียวไหม
เอ่อเอาไปสักคนละห่อ
หกสิบ
หยิบเอาหน่อยเขาไม่รู้ว่ามาด้วยกัน
บาท เจ็ดสิบใส่ห้าสิบเป็นร้อยยี่ทอนสาม
หาของกินยังไม่ได้เลยนะ เนี่ยนะช่ำๆนั่นนะ
อันนี้สุกยัง เอาเอาไม้หนึ่ง ข้าวเหนียวหนึ่งห่อ
ไปเดินออกไปตรงนู้น
เอาน้ำไหม เอาน้ำไหมน้ำเราเหลือนิดเดียว
อันนี้ไม้เท่าไหร่ครับ เอาเอาไม้ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า เขามานั่งรอดูอะไรกันนะครับ ที่ริมโขง คนเยอะจริงๆครับ เยอะมากเลย อ่ะ มีอะไรกินบ้าง
ได้
เอามันออกมาสิ
นี่ครับ
โชว์สักตัว เป็นไงบ้าง มันมีน้ำจิ้มให้ไหม
ไม่มีอ่ะ เค็มๆมันๆ
ไม่กินไง อืม โอเคใช้ได้ ผมได้นี่มาด้วย บาร์บีคิวใบหนึ่งแล้วก็ไอเนี้ย อะไรทอดมัน
มันฝรั่ง
ทอดมันฝรั่ง
<laughs> มันทอดมัน
อันนี้คือ กองนี้ก็คือของกินของเรานะครับ แต่ว่าไอ้กองข้างบนเนี่ย ก็คือของใครไม่รู้นะที่นั่งอยู่ก่อนหน้า คือมัน มันกินแล้วจะเอาไปทิ้งเนี่ยมันมันคงไม่ลำบากขนาดนั้นเนาะ ผมว่านะ ดูกองไว้นะ
มากันกินเสร็จแล้วก็ไปทิ้งในเด้อ
เออ อันเนี้ยกองของเรานะ อันเนี้ยคือผมมานั่งเนี่ยมันมีก่อนหน้าแล้วนะ กองเนี้ย โอ้ ก็คือแบบสังคมไทยเนี่ย มัน มันยังมีคนแบบนี้หลงเหลืออยู่นะ คือ เอามากินแล้วอ่ะเอามากินได้ ก็นั่งกินอ่ะคนเขาก็นั่งกินกันเยอะแยะ นะ
ที่สาธารณะนะ
ใช่แต่พอจะพอเราอิ่มแล้วเนี่ยเราจะ ไปที่อื่นเนี่ย เราก็ควรที่จะ เก็บไปทิ้งขยะด้วยนะ แบบนี้ผมเห็นแล้วผมไม่โอเคอ่ะผมไม่เคยผมไม่ชอบเลยแบบเนี้ย
เมืองเฮาเองแต่เสียดายหมู่เจ้าเสียลา เมืองเคยอยู่ อู่เคยนอนต้องนอนจำลา
มาร้องใส่กัน
ป้าให้ป้านา ป้าไตลา สิบห้าปี ไตดำเฮา
เต้นด้วยได้ไหม
เสียแดนเมือง
เต้นเนี่ย
เคยหุ่งเฮืองโบคาดอยอยู่สุขสบาย
<laughs> อ่ะตีกันแล้วครับดนตรี
ไม่รู้จะฟังอันไหนก่อน
ฟังอันไหนดี
บ้านเมืองไว้ให้
ปีนเลย มีใครมาบ้างอ่ะ
ที่เราไม่เคยเสีย ให้ใคร เก็บความรักที่พ่ายแพ้
จะไม่คนที่คนที่จะคิดว่าเขาอยู่แฟนหรือใคร จนวันที่ฉันเจอเธอฉันยังไม่ค่อยแน่ใจ
ก็อยากให้เธอเข้าใจ ว่าจริงๆแล้วฉันรักเธอแม้ว่าอาจจะเผลอ มองใครก็แต่ว่าไม่ได้คิด เธอนั่นแหละที่คิดมากไปรู้ไหม ยังไงยังไงฉันก็รักเธอ
เจอตัวตึง เจอตัวตึงวัยรุ่นเขาไผ่
เอา เอาแล้วบอกอยู่ไอ้ไอ้อะไรนะภูหลวง
ตั้งแต่เมื่อวาน
เหรอ
เออ
เอาแล้วนี่พักไหน
กางกางเต็นท์อยู่นู่น
ที่ไหน
ไอ อะไรนะไอศูนย์ เรืออะไรสักอย่างนะสถานีเรือ
ที่ไหนวะ
นู่นอยู่ เจ้าเจ้านอนที่ไหน
อยู่เนี่ยอยู่ไอ้คุดคู่เนี่ย
แก๊งคุดคู่
เออ
กางเต็นท์ปะ
เออ
มากับไผ มาผู้เดียวไปใช้เอามือ
ไป อ่า นาแห้วแล้วก็ไอ้ ด่านซ้ายออกภูทับเบิก ไปด้วยกันไหมล่ะ
ด้านซ้ายพุทธเบิก
เออ
ผมว่าสิไปนี่
จะไปเอาเบียร์
ผมว่าสิขึ้นไปน่าน
จะไปเอาเบียร์จะเอาเบียร์อยู่เมืองแท้
ผมว่าสิผมว่าสิขึ้น ขึ้นไปน่าน
เหรอ
เนี่ยผมเจอตัวตึงเขาไผ่เนี่ย ตัวตึงวัยรุ่นเขาไผ่มาเจอกันได้ไงก็ไม่รู้
ที่ไหนครับเนี่ย
ที่นี่เชียงคานครับผมที่นี่เชียงคาน
ที่นี่เชียงคานเหรอ เฮ้ยไม่ใช่เขาไผ่นะ
เออเออไม่ใช่เขาไผ่นะเออ
เอ้ยมาได้ไงวะ
เจอกันเฉย
เออนึกว่าใครสะกิดวะ
ไหนๆก็มาถึงแล้ว
เอาอะไรดีครับ
เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึง
ครับ
เปิดเปิดเลยไหม
เปิดไหมครับ
เปิดเลยครับ
ร้อยเดียวครับ ขอบคุณครับ
มาเดี๋ยวเราจะโชว์กระดก
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไหน
โอเค
มันไม่ชิปของมีนะ
อืม
แค่นั้นแหละ
แซ่บอยู่เด้อ
แค่นั้นนะ เดินไปนี่เป็นโซน เป็นโซนท้ายนะครับของ ถนนคนเดินนะ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ก็มีพวก เสื้อผ้าขายตลอดทางเลยนะ แล้วก็มีของกินปะปลาย อันนี้กระเป๋า ราคาแปดสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราเดินกลับแคมป์กันแล้วครับ คนเยอะมากครับผม นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย ก็มัน มันถ่ายแล้วมันถ่าย ถ่ายไม่สะดวกครับ คนมันเยอะมันแน่น นะ แล้วก็รีวิวพอให้ได้เห็นคร่าวๆนะครับ แต่งานในงานนี่คนเยอะมากเลยเนาะ เดินเบียดกันแบบ โอ้โห โอเคครับผมเดินชิวๆกับแคมป์กันครับ กับที่กางเต็นท์กัน
ก็เห็นเธอเยื่อนอะไรอย่างเงี้ย ก็นึกว่าเสร็จแล้ว
หนาวไหมนะ ก็ สวัสดีปีใหม่นะครับผม ปีสองห้าหกแปดนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงคืนสิบห้านาทีนะครับผม ก็สำหรับการเดินทางในวันที่สามนี้นะครับผมก็ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผม อี พี สามนะครับผม ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปติดตามกันต่อนะว่าเราจะเดินทางไปไหนนะครับผม สำหรับ อี พี นี้ก็ง่วงแล้วครับผมขอนอนก่อนนะครับ ราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบาย